สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ประจำวันนี้นะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานายรัชทรัพย์นิชิดานะครับซึ่งเป็นประธานคณะที่ปรึกษานายประภัสร์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเปิดเผยว่านายประภัสร์ได้มีการมอบหมายและก็สั่งการให้ตนดำเนินการตรวจสอบทุกโครงการที่หน่วยงานในกำกับดูแลซึ่งก็ได้แก่กรมปศุสัตว์กรมการข้าวสำนักงานมาตรฐานและก็องค์การสะพานปลานำเสนอโครงการเพื่อของงบประมาณทั้งหมดก็เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและก็เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะในส่วนของกรมการข้าวที่มีการเสนอขอรับจัดสรรงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มากกว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กว่า หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสิบสี่ ล้านบาทว่ามีความเป็นมาเป็นอย่างไรโดยเฉพาะโครงการสนับสนุนเรื่องของการลดต้นทุนด้านการเกษตรสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ใช้งบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทเพื่อใช้ในการอุดหนุนเกษตรกรผ่านศูนย์ข้าวชุมชนโดยให้มีการนำไปจัดซื้อในเรื่องของเครื่องจักรกลการเกษตรและก็อื่นๆซึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าจะเกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาอย่างทั่วถึงหรือว่าเป็นการให้ประโยชน์กับบุคคลบางกลุ่มเท่านั้นรวมถึงนายประภัสร์ได้มีการกำชับให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในโครงการดังกล่าวแล้วก็ทุกโครงการเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับเพราะว่าแม้ว่าจะมีคำสั่งของกระทรวงเกษตรเลขที่ หนึ่งหกหกสองทับสองห้าหกสอง เรื่องการมอบหน้าที่ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรสั่งและก็ปฏิบัติราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมอบหมายให้กำกับดูแลกรมการข้าวแต่ว่าการเสนอโครงการต่างๆนะครับของอธิบดีกรมการข้าวไม่เคยผ่านมายังห้องหน้ารัฐมนตรีที่กำกับดูแลโดยตรงก็จึงทำให้ไม่ทราบเรื่องของงบประมาณที่เพิ่มขึ้นดังกล่าวและเรื่องราวที่เกิดขึ้นตนในฐานะประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กำกับดูแลกรมการข้าวจะทำหนังสือไปยังกรมการข้าวเพื่อขอให้มีการชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดเพื่อชี้แจงต่อเกษตรกรและก็ประชาชนการใช้จ่ายงบประมาณจะต้องเป็นไปอย่างโปร่งใสและก็มีประสิทธิภาพสูงสุดและนอกจากนี้นายรัชทรัพย์ก็ยังได้มีการกล่าวเพิ่มเติมว่าหากว่ามีการพบโครงการดังกล่าวมีประโยชน์ก็จะได้มีการเสนอดำเนินการต่อไปหากไม่ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับก็ขอให้มีการทบทวนและหากพบว่ามีการดำเนินการไม่ถูกต้องต่อระเบียบการปฏิบัติและก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องก็จะมีการดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดตามนโยบายและก็มาตรการป้องกันการปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบต่อบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องก็เป็นข่าวที่นำมาแจ้งมาบอกมากล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ของเราทั่วประเทศได้รับทราบกันถ้ามีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมกันอย่างไรก็จะนำมาแจ้งให้รับทราบกันอีกครั้งก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ